ธุระอีหยัง
อย่ามาสร้างอยากหู
บ่มาบังดู
อย่าสมาเว้าอ้อย
บ่แม่นพลักไปมีผู้สาวแล้วลอยเสียงไว้บ่นอ
หลานอาแสวงกับอีหลา ในเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์โคตรมักเลยไอ้พ่นตอนนั้น สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็สบายดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพ้อกันนี่แหละพี่น้องกับช่อง Blue Eye YouTube เนาะ มื้อนี้เขามีเพลงใหม่มา reaction ในเมืองอีกแล้วพี่น้อง นั่นเป็นเพลงของ อาแสวงกับอีหลา นั่นคือไอ้ปอยฝ้ายเนาะกับน้องมุกสรัญญานะร้องนำกันเป็นเพลงชื่อว่าหลานจ๋าอาอินเลิฟ เมื่อวานเนี่ยบังเอิญในเมืองละมวนเพลงมันจะมาเลยสิมาให้ทุกคนในเมืองได้ฟังนำกันเนาะว่าจะเป็นจังไดเพลงหลานจ๋าอาอินเลิฟของ อ้ายปอยฝ้ายแล้วก็น้องมุกเนาะ ป่ะพี่น้องไปเมืองไปฟังกันจะเป็นจังไดครับ
ช่วงนี้แปลกๆไป บ่ค่อยเห็นอายุบ้าน บ่ค่อยอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือว่าลืมลูกหลานไปแล้วบ่คุณอา
เอ้ยจังแม่นเว้าคักว่า เวียกงานอามีตั้งหลาย ธุระรัดโตมากมายก็เลยต้องไปเคลียร์ให้ซาซา
ธุระอีหยัง
อย่ามาสร้างอยากหู
บ่มาบังดู
อย่าสมาเว้าอ้อย
บ่แม่นพลักไปมีผู้สาวแล้วลอยเสียงไว้บ่นอ
จังแม่นเพิ่นหูดีหลาย
ก็แค่มาเตือนด้วยความห่วงใยยันเขามาตัวให้อาเสียใจแล้วนี้
ขอบใจหลายในความหวังดียอมรับก็ได้มีผู้สาวอีหลีกำลัง in love สุดๆตอนนี้ เขา
น้ำตาสิเช็ดหัวเขาเว้าแล้วก็บ่ฟังจากสิใส่วิธีหยังและละอุกอังน้ำอายันถึกตั้งแต่เขาป่าเขายังว่าเป็นสายเปย์เบิดตัวแล้วเขากะเทยันแต่สายเปย์นั่งไห้
กะยัดสะเว้าโพดหลายล้านสิไปฮู้จักหยังเขาคือฮอดอาคือหยังบอกหักทั้งเศร้าทั้งแรงได้เปได้เบิ่งได้แยงมันก็มีแหงหัวใจรู้สึกโลกมันสดใส หลานบอกเข้าใจยังเด็กน้อยอยู่ เบิ่งดูค่าหอเขาขาด อาคงบ่อาจและนิ่งเฉยอยู่ได้ หลานก็ฮู้ว่าอามีน้ำใจ อาก็หยิบยื่นให้เขาตามภาษา ได้ซอยคนไทยนำกัน ซอยเติมความฝันน้องนักศึกษา หัวใจผู้เฒ่ามันมีชีวิตชีวา จะฟ้าวว่าให้อา อากำลังอินเลิฟ เข้าใจบ่
ระวังสายเปย์สิโดนเทเด้อ
เฮ้ย จั่งแม่นเพิ่นฮู้ดีหลาย
ก็แค่มาเตือนด้วยความห่วงใย ย้านเขามาตั๋วให้อาเสียใจแล้วหนี
อาขอบใจหลายในความหวังดี ยอมรับกะได้มีผู้สาวอีหลี กำลังอินเลิฟสุดๆ ตอนนี้ อาฮักเขา
น้ำตาสิเช็ดหัวเขาเว้าแล้วก็บ่ฟัง จักสิใช้วิธีหยังและละอุกอังนำอา ย้านถืกตั้งแต่เขาปา เขาย่องว่าเป็นสายเปย์ เบิดโตแล้วเขากะเท ย้านแต่สายเปย์นั่งไห้
กะอย่าสะเว้าโพดหลาย หลานสิไปฮู้จักหยัง เขาคึดฮอดอาคือหยัง บ่ฮักเทิงเช้าเทิงแลง ได้เปได้เบิ่งได้แยง มันก็มีแฮงหัวใจ รู้สึกโลกมันสดใส สุดท้ายก็หัวใจพัง
ก็เตือนแล้วเด้บ่ฟัง
เขาตั๋วเอาเบิดบ่เหลือหยัง ผู้เฒ่าได้นั่งน้ำตาไหล
ก็นั่นแหละหลงเขาหลาย ห้ามไว้ก็บ่สน
ก็ย้อนว่าเชื่อเขาจนบ่มื่นหูมื่นตา
กลับมาเริ่มต้นใหม่ ฮักเจ้าของหลายๆ บ่อยากเห็นอาเสียใจ และคิดน้ำลายฮู้บ่
โอ้ย กะจั่งแม่นเนาะ ซอรี่เด้อหลานอา เสียใจเสียเงินเสียน้ำตา สักไคเสือหลานเจ้าของ สุดท้ายก็หัวใจพัง
ก็เตือนแล้วเด้บ่ฟัง
เขาตั๋วเอาเบิดบ่เหลือหยัง ผู้เฒ่าได้นั่งน้ำตาไหล
ก็นั่นแหละหลงเขาหลาย ห้ามไว้
จบไปแล้ว เป็นเพลงของอากับหลาน อาแสวงกับอีหล้า ในเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์ โคตรมักเลยอ้ายพลตอนนั้น <laughs> จั่งใดเพลงม่วนพี่น้อง เพลงแนวแบบอากับหลาน แบบเหมือนอาไปมักผู้สาว หลานบอกว่าระวังเขามาหลอกเด้อ เนี่ย หลอกเงินเด้อ อาว่าโอ้ย เขาก็มักอาคือกันแล้วนะ <laughs> จั่งใดก็ม่วนพี่น้อง จั่งใดคือเก่าพี่น้อง เพลงจบไปแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วมีเพลงใหม่เฮาสิมา REACTION ให้เบิ่งอีกพี่น้อง เป็นเพลงใดนั้นก็กดกระดิ่งติ๊งๆ ไว้เด้อ เป็นกำลังใจกันเด้อ สบายดี แล้วก็สวัสดีครับ